เสียวเหมือนกันนะเนี่ยครับเดี๋ยวกระทะไหม้นะครับไหม้แล้วไอ้ซาดใส่เนยนะครับเนยกูอยู่ไหนวะ ก็ต่อเมื่อ โอ้ยเหี้ย ว้าว สวัสดีครับ Bonjour ผมฟิน และคุณกำลังอยู่กับช่อง BUTTOMS UP นะครับผม และนี่คือรายการหมดแก้วหมดจาน คุณอาจจะเห็นว่าครั้งนี้เนี่ยเอ่อมันดูแบบว่าเป็น professional แน่นอนครับ พวกเราเนี่ยเป็นสุภาพบุรุษทำอะไรก็ต้องทำจริงจัง ถ้าสุภาพบุรุษเนี่ยก็ต้องจิบไวน์ อืมการที่เราเป็นสุภาพบุรุษเนี่ย สิ่งที่เราขาดไม่ได้เลยนะครับ ก็คือการมีสุภาพสตรีข้างกาย และมันจะมีวิธีไหนอีกที่เราจะสามารถมัดใจสุภาพสตรีได้ดีกว่าการทำอาหารสุดโรแมนติกให้เขา วันนี้เราจะมาทำอาหารกันแน่นอนเพราะว่ามันชื่อหมดแก้วหมดจาน แล้วมันมีคำว่าหมดแก้วอยู่ในชื่อของรายการด้วยนะครับผม เพราะฉะนั้นเรามากระดกหมดแก้วกันก่อนเลยดีกว่า อืม รสชาตินุ่มลึก แล้ววันนี้เนี่ยที่คุณอาจจะเห็นแล้วว่าเรามีเนื้อเป็นส่วนประกอบหลักใช่แล้ว วันนี้พวกเราจะมาทำ steak au poivre อ๋อ steak au poivre เนี่ยไม่ใช่สเต็กธรรมดานะครับทุกคน มันเป็นสเต็กที่เต็มไปด้วยกลิ่นของพริกไทย พริกไทยดำราดด้วยซอสบรันดี อืม อืมสุภาพสตรีที่ไหนจะห้ามใจอยู่ครับผม หมายถึงสเต็กเหรอเปล่าครับ หมายถึงสุภาพบุรุษแบบผมนี่แหละ ทั้งหล่อทั้งทำอาหารได้ ไข่วะไอสัตว์ เรามาดูถึงเนื้อที่เราใช้กันก่อนเลยดีกว่านะครับ วันนี้เนี่ยผมใช้เป็นเนื้อส่วน striploin นะครับผม เป็นเนื้อ grass fed ใครหลายคนเนี่ยนะครับ จะมีแบบว่าความเชื่อว่าเนื้อ grass fed เนี่ย มันแบบว่ามันเหนียวมันกินแล้วมันไม่อร่อย แต่ว่านั่นเป็นความเชื่อของสมัยก่อนครับ สมัยนี้มันไม่ใช่แบบนั้นแล้ว เพราะว่าเกษตรกรแล้วก็นัก breed พันธุ์วัวเนี่ยเขาเก่งมากนะครับเลยสามารถทำให้เนื้อ grass fed เนี่ยออกมาได้นุ่มไม่แพ้กับเนื้อ grain fed เลยอย่างที่ผมบอกไปว่า steak au poivre เนี่ยเป็นสเต็กที่มีความชัดเรื่องของกลิ่นพริกไทย เราจะขาดพริกไทยไปไม่ได้เลยนะครับผม แต่ว่าเนี่ยเป็นพริกไทยดำแบบที่ยังไม่ได้ป่นมาเดี๋ยวเราจะมาป่นมันทีหลัง พริกไทยสด พริกไทยสดเนี่ยเราจะใส่ในตัวซอส au poivre ของเรา เพื่อให้มีรสชาติแบบว่ากลิ่นพริกไทยอ่อนๆ เพราะว่าในตัวสเต็กของเราเนี่ยจะมีกลิ่นพริกไทยแบบว่า แบบ อึสเข้าไปอะประมาณนั้นนะครับผม แล้วเราก็จะมีครีมที่จะเป็นตัวที่ทำให้ซอสของเราเนี่ยแบบว่าแบบว่ามันแบบอืม <laughs> กูเริ่มเมื่อยคอแล้วไอสัตว์ <coughs> แบบว่ามันแบบว่ามันแบบว่ามันนัวครับผม แล้วก็มีนี่นะครับ โถเยี่ยวนะครับ เพิ่งเยี่ยวเสร็จเมื่อเมื่อเช้านี้เลยครับแบบว่าติดอยู่บนทางด่วนนะครับผม ก็มีโถนี้อยู่ ล้อเล่นครับ อันนี้เป็นน้ำสต๊อกครับ น้ำสต๊อกเนื้อ เราก็จะมีหอมแดงนะครับที่เราจะใส่ในตัวซอสของเรา กระเทียมที่เราจะใส่ในในตัวสเต็ก
เกลือมึงไม่พูดเหรอ
เกลือต้องพูดอีกเหรอ เดี๋ยวมาเตรียมหอมมันก่อนนะครับ เราก็จะหั่นให้เป็นอันเล็กๆนะครับผม กูไม่อยากจับถังขยะไอ้เหี้ยจิบไวน์ซะหน่อยเพิ่มพลังกำลังวังชา ปกติก็หั่นกันยังไงว่าหอมเนี่ย
เอ่อตัดหัวก่อน
ตัดหัว
ตัดหัวตัดท้ายตัด ตัด
สุภาพบุรุษเริ่มร้อนแล้วนะครับผม อันนี้เห็นหน้ากูปะ
ไม่เห็น
เห็นหน้ากูยัง
ยัง
ยัง
คือมึงเอาหน้าแน่ว่ะเออเนี่ยเห็น
เชี่ยมึงทำอาหารอะไรของมึงวะไอ้สัตว์
ก็จะบอกว่าผมก็เป็นแค่คนเมานะครับที่มาทำอาหารนะกูไม่ใช่เชฟกูไม่ได้จบเลยกระดองเบอร์เหมือนพวกมึงหรอกนะไอ้เหี้ยไม่มีใคร perfect เท่าแม่มึงแล้วไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยเกี่ยวกาดด้วยนะ
<laughs> ทำอาหารเนี่ยใช้ใจให้มันสนุกสนุกนะครับไม่ต้อง perfect มากหรอกครับ เสียวเหมือนกันนะเนี่ยเหี้ยยิ่งกินไวน์ไปด้วย อืมถือว่าถือว่าผ่านนะครับผมสำหรับสุภาพบุรุษทำอาหารนะฮะ สุภาพบุรุษก็ต้องมีตัวช่วยนะครับ ได้แล้วนะครับหอมแดงของเรา มันจะเพิ่มรสชาติและกลิ่นให้กับซอสของเราได้อย่างดีมากๆเลยนะครับผม
เออ ใช้มืออีกข้างอะช่วยดันไว้
นี่มันรายการฝึกทำอาหารชัดๆไม่ใช่กูมาโชว์แล้วไอ้เหี้ยขั้นตอนต่อไปนะครับผมเราจะมาทำการตำกันนะครับ พริกไทยของเรานะครับเหตุผลที่ผมจะมาตำเองเนี่ยก็เพราะว่าเกิดว่าพริกไทยแบบว่าที่ป่นจากตัว grinder นะครับป่นละเอียดละเอียดขนาดนั้นเนี่ยไปเคลือบหน้าสเต็กของเรา มันก็จะไหม้ง่ายมากนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็อยากจะตำเองให้มันแบบว่าให้พอหยาบๆแต่ประมาณหนึ่งส่วนสี่ของเม็ดของมันที่มีอยู่เนี่ยครับ เรื่องการตำเนี่ย ผมถนัดมากนะครับ ตำอยู่ทุกวันเลยนะครับ เช้าเย็น ก่อนออกจากบ้าน ก่อนกินข้าวเช้า ก่อนนอนนะครับผม เรียกได้ว่าไม่ได้พักกันเลยนะฮะ สุภาพบุรุษคิดถึงเบียร์มากเห็นไหมครับมันจะเป็นประมาณนี้จะไม่แบบว่าละเอียดไปเลยเดี๋ยวผมจะเอาอีกนิดนึงให้มันแบบว่าแตกเหมือนกันทุกเม็ดนะครับเพราะเดี๋ยวมีเม็ดไหนที่มันยังไม่แตกเนี่ย เพราะเดี๋ยว เพราะเดี๋ยวมีเม็ดไหนที่มันยังไม่แตกนะครับเดี๋ยวมันจะหลุดจากเนื้อสเต็กตอนที่เราทอดนะครับผมเรียบร้อย เดี๋ยวเราจะไป season เนื้อสเต็กกันนะครับผมซึ่งอย่างแรกเลยนะครับซับให้เนื้อสเต็กของเราเนี่ยมันแห้งนะครับไม่งั้นเนี่ยพวกเกลือกับพริกไทยเนี่ยมันจะหลุดมันจะไม่ค่อยติด แน่นจริง มีใครเคยดูเฟสเฟ่ไหมครับ หาไม่ใช่นะมีใครเคยดูตอนที่ <laughs> ตอนที่เขาทำกับข้าวกันบ้างครับผมว่าน่ากินมากเลยนะ โอเคครับผมเราจะใส่พริกไทยนะครับที่เรา ที่เรา แม่งเข้าจมูกกูสัตว์ที่เราตำไว้เมื่อกี้นะครับ หนาๆอย่างนี้เลยนะครับผมเพราะว่านี่เป็น steak au poivre นะครับกลิ่นพริกไทยต้องชัดนะครับกดเข้าไปนะครับ พริกไทยจะใส่แค่ด้านเดียวก็ได้หรือจะใส่สองด้านเลยก็ได้นะครับใส่ด้านเดียวหรือสองด้านดีวะ แล้วก็อย่าลืมนะครับเกลือนะครับโรยแบบว่าสูงๆนะครับมันจะได้มันจะได้กระจายทั่วๆนะครับผม ด้านไหนสวยก็เอาด้านนั้นไว้ด้านบนนะฮะแค่นั้นแหละนี่เนื้ออย่างนี้เลยคลุกฝุ่นนะครับเหมือนคอหมูย่างคลุกฝุ่นนะแต่ว่าหรูหน่อยนะครับนึกถึงร้านส้มตำหน้าบ้านกูเลยไม่ก็เหมือนเนื้อย่างคลุกฝุ่นนี่หว่าไอสัตว์คิดไปคิดมาเราจะมา sear เนื้อสเต็กของเรากันนะครับเราก็จะใส่น้ำมันนะครับถ้าเกิดว่าเป็นน้ำมันมะกอกเนี่ยจะดีมากเลยแต่ว่าเอาน้ำมันพืชไปก่อนเพราะว่าวันนี้สุภาพบุรุษเงินเดือนยังไม่ออกนะครับผมตั้งกระทะให้ร้อนนะครับ ให้น้ำมันเนี่ยเคลือบกระทะนะครับผมวิธีเช็คนะครับว่าน้ำมันร้อนหรือยังเนี่ยเราก็แค่เอาเนื้อลงไปแตะหน่อย โอ้โหร้อนแล้วนะครับผม จริงๆแล้วเราควรจะเอาด้าน fat cap ลงก่อนครับผมลืม <laughs> ด้าน fat cap ก็คือด้านที่เป็นไขมันที่อยู่ด้านบนตรงนี้นะครับ นี่นะครับเห็นไหมครับ เห็นไหมครับโอ้ยแสบตาเรา sear fat cap สักเอ่อไม่ร้อนอะร้อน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 พอแล้วกูร้อน <laughs> พออีกด้านนึงนะครับเราใส่เนยนะครับเนยกูอยู่ไหนวะ หยิบมาแล้ว เพื่อ ใส่เนยลงไปนะครับเดี๋ยวกระทะไหม้นะครับ เหี้ยละไหม้แล้วไอ้ซัดนี่นะครับทำอาหารเราก็ต้อง improvise แบบนี้นะครับผมกระทะไหม้แล้วนะฮะขอเบาไฟหน่อย ใส่เนยลงไปนะครับอาจจะมีกลิ่นขมๆ charcoal หน่อยนะครับก็เป็นเรื่องปกติของการทำอาหารเฮ้ยแล้วพอเราแล้วเราก็จะใส่กระเทียมเมื่อกี้กูเตรียมไว้แล้วกูโยนไปไว้ไหนวะ เอ้ากระเทียมหาย นี่นะครับ เราก็ทุบกระเทียมหน่อยนะครับ แล้วก็ใส่ลงไปให้ได้กลิ่นนะครับผม อ่าตอนนี้เนื้อก็น่าจะสุกไปแล้วนะครับข้างในไม่รู้นะฮะเราไปลุ้นเอาทีหลังนะครับตอนที่เราพักเนื้อนะครับขอดูด้านในหน่อย ชึบ น่าสวยงามโอ้ สัตว์ แน่นอนว่าด้านนี้ต้องอยู่ด้านบนนะฮะ <laughs> พอเนื้อของเราเริ่มได้แล้วเราก็จะเอามันไปพักเอาไว้ก่อน ก็ไม่มีที่คีบที่ใหญ่กว่านี้แล้วนะครับพักเอาไว้ก่อนนะครับสวยงามไหมครับผมนี่เราก็จะพักเอาไว้นะครับรอให้เนื้อมันคลุกต่อไปอีกสักนิดนึงเพราะข้างในเนี่ยยังนิ่มๆอยู่เลยเดี๋ยวพอเราพักเสร็จเนี่ยมันก็จะได้ตามที่เราต้องการเฉลิมฉลองเนื้อที่สวยงามด้วยการจิบไวน์ซะหน่อย เดี๋ยวเราจะมาทำซอสต่อในกระทะใบนี้เลยนะครับแต่ว่าอย่างแรกเลยเนี่ยเห็นไหมครับว่าเห็นน้ำมันพวกนี้นะครับเราจะเทมันออกก่อนนะครับเพราะว่าน้ำมันเยอะขนาดนี้เนี่ยซอสของเราอาจจะแยกชั้นได้นะครับ เทลง เราจะตั้งไฟอ่อนๆนะครับ แล้วละลายเนยของเรานะครับผมใส่เนยลงไปแล้วนะฮะแล้วเราก็ใส่หอมแดงที่เราหั่นเอาไว้เมื่อกี้นะครับ แหม กระจุยกระจายเชียวนะ เราก็ผัดไปก่อนนะครับรอให้หอมแดงของเราเนี่ยเริ่มใสนะครับแต่อย่าให้มันกรอบนะครับผมจะพยายามทำอย่างที่ผมพูดให้ได้นะนะครับหน้าตาสีสวยน่ากินนะครับแค่นี้ก็อยากอยากจะแดกแล้วนะครับผมแต่ว่าสุภาพบุรุษจะต้องมีความอดทนนะฮะ เราก็จะมาใส่พระเอกของเรากันนะครับผมพระเอกของเราเนี่ยก็คือบรั่นดีนี่เองยังไงรายการเราก็ชื่อหมดแก้วหมดใจอยู่แล้ว คุยกูโคตรไม่ชอบบรั่นดี เราก็เทบรั่นดีลงไปแต่เราต้องปิดแก๊สก่อนครับพอผมปิดไปแล้วผมเริ่มพูดถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้ปิดแก๊สเมื่อกี้นี้เนี่ยใส่บรั่นดีลงไปอาจจะไฟ <laughs> อาจจะแบบว่าวุ้มขึ้นมาโดยที่ไม่ทันรู้ตัวนะครับแต่พอเราใส่ลงไปแล้วเนี่ยไฟไม่ลุกนะครับเราก็เปิดแก๊สต่อ ซึ่งมีสองวิธีนะครับก็คือเราใช้กลิ่นดมเอาครับว่ากลิ่นแอลกอฮอล์เนี่ยมันระเหยไปหรือยังหรือมีวิธีที่เท่กว่านั้นนะครับก็คือ จุดไฟให้ติดในบรั่นดีนะครับ เพราะเมื่อไฟติดแบบนี้เนี่ยมันจะมอดไปก็ต่อเมื่อแอลกอฮอล์เนี่ย ก็ต่อเมื่อต่อเมื่อแอลกอฮอล์เนี่ยมันระเหยออกไปหมดแล้วนะครับไฟมันก็จะมันก็จะดับไปนะครับแถมยังเป็นวิธีโชว์สาวที่โคตรเท่อีกด้วยนะครับ อืมกลิ่นหอมของบรั่นดีนะครับผมมันจะเพิ่มแบบว่ารสชาติให้กับซอสของเราให้มีระดับมากขึ้นเราจะมา toast ตัวพริกไทยสดของเรานะครับที่เป็นพริกไทยเขียวเนี่ยนะครับเพราะว่าพริกไทยสดเนี่ยกลิ่นของมันเนี่ยจะไม่แรงเท่ากับพริกไทยตากแห้งอบแห้งไม่รู้มันทำแห้งแห้งไงแต่มันแห้งอ่ะเราก็ต้องคั่วมันสักหน่อยนึงแต่นี่น่าจะเป็นต้มแล้วล่ะเพราะว่าน้ำเยอะเหลือเกินในกระทะกูเริ่มมีกลิ่นของพริกไทยนิดนึงใส่เป็น texture ไปงั้นน้ำสต๊อกเนี่ยนะครับแหมร้อนจี๋เลยนะครับอย่างกับเพิ่งต้มเลยนะครับเมื่อกี้แต่ว่าจริงๆแล้วคือใส่ไมโครเวฟมานะฮะนะครับผมทำอาหารเนี่ยเราก็ต้องแบบว่าให้มันปลอดภัยนะครับอย่าทำอาหารแบบโง่ๆนะครับไอแบบกินเหล้าไปด้วยทำอาหารไปด้วยเนี่ยอย่าทำเลยนะฮะ พอเราใส่น้ำสต๊อกลงไปแล้วนะครับเราก็จะตามด้วยครีมเลยนะครับ ใสจ่องเลยแต่ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเราจะต้องเคี่ยวให้มันเนี่ยได้ความข้นตามที่เราต้องการอยู่แล้วแล้วก็รอเพราะแน่นอนครับการรอเนี่ยเป็นกฎบัญญัติข้อแรกของการเป็นสุภาพบุรุษ ก็หลังจากที่เราได้พักเนื้อของเราไว้แล้วนะครับก็จะเห็นว่าเอาไอ้โถเยี่ยวนี่ออกไปสิมีน้ำเนี่ยไหลออกมาอีกนะครับนี่ครับนี่คือน้ำเนื้อนะครับก็จะใส่ลงไปในซอสของเราด้วยเพื่อเพิ่มความเป็นเนื้อให้กับซอสของเรา ใส่ลงไปเลยนะครับ โอ้ยเหี้ยไอ้สัส เกือบแล้วเคี่ยวต่อไปนะครับจนมันได้ความข้นตามที่เราต้องการดูได้จากการที่ซอสเนี่ยติดที่หลังช้อนนะครับก็จะเห็นว่าตอนนี้เนี่ยแม่งแทบจะไม่ติดเลยนะครับแล้วก็เคี่ยวต่อไปก่อน นี่ครับซอสของเราก็ได้ความข้นอย่างที่ผมต้องการแล้วนะครับขอชิมสักหน่อย เค็มปัดแล้วก็ขอแนะนำอีกอย่างนะครับว่า อย่าใส่เสื้อขาวทำฮะน่ะไอสัตว์เลยอีกแล้วไม่ทันขาดคำเอาละเวลาแห่งความจริงเรามาดูกันว่าเนื้อที่เราทำมาเมื่อกี้นี้เป็นยังไงนะครับผมเวลาแห่งความจริง อ๋อเอาละครับท่านผู้ชมทางบ้าน เฮ้ย เฮ้ยสวยงามนี่ฉ่ำๆเลยข้างในผมนี่แม่งโคตรสุดยอดเลยครับชมพูปัด สุภาพบุรุษพูดอย่างเงี้ยเห็นปะวะมึงโฟกัสไหมเนี่ยไม่รู้เดี๋ยวเราจะมาจัดจานกันนะครับจัดจานแบบสุภาพบุรุษนะครับอาหารเราจะแบบราดซอสลงไปเลยไม่ได้เนื้อเนี่ยมันสวยนะมันมีเกล็ดพริกไทยนะครับเราจะเอาเนื้อไว้ด้านบนเอาซอสไปด้านล่างแทนอาหารที่ดีก็ต้องมีจานดีๆเทลงไปตรงกลาง มันก็จะเหมือนขี้นิดนึงนะครับตอนแรกๆนะฮะ ใช้ช้อนเกลี่ยก็ได้นะครับใช้ช้อนเกลี่ยหรือว่าเราจะเอียงจานแบบนี้ นี่นั่นน่ะธรรมดาที่ไหนจานสุดสวยของเรา ตื่นเต้นว่ะ น่าว้าวเฮีย ถ้าคลิปเสียกูฆ่าตัวตายนี่นะ อาหารที่เราจะใช้มัดใจสาวๆไม่ใช่สิเราจะเรียกเขาสาวๆไม่ได้ต้องเรียกเขาว่าสุภาพสตรีเราคิดเองก็ไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นเราจะต้องมาโทรไปถามสุภาพสตรีเลยว่าอาหารจานนี้เนี่ยถือว่าผ่านหรือเปล่า เออคุณสุภาพสตรีผมมีอะไรจะถามคุณหน่อยถ้าเกิดว่ามีสุภาพบุรุษเนี่ยเอาอาหารจานนี้มาจีบคุณ คุณจะให้เขาผ่านไหมครับผม ผ่านเลยเหรอครับให้คะแนนเขาเท่าไหร่ครับผม
เก้าเต็มสิบค่ะ
ทำไมสามเต็มสิบเองครับ
บอกว่าเก้า
อ๋อเก้าเหรอฟังผิดครับผมขอบคุณมากครับคุณสุภาพสตรีเดี๋ยวไว้ผมจะส่ง Grab ไปให้คุณนะครับ ก็นะครับสุภาพสตรี approve แล้วนะครับให้เก้าเต็มสิบนะครับอีกหนึ่งคะแนนน่าจะเป็นที่หน้าตาของผมเองเดี๋ยวลองชิมกันครับป้ายซอสฉ่ำๆนะครับผม คราวหน้าต้องหั่นบางกว่านี้หน่อย หมดแก้วหมดจาน BUTTOMS UP นะครับผม steak au poivre ของเราเรียบร้อยอร่อยมากถ้าเกิดว่าไม่เชื่อแล้วก็มาลองชิมกันดูได้ครับคุณสุภาพสตรีทั้งหลาย ก็หมดแก้วหมดจานตอนต่อไปเนี่ยจะเป็นตอนทำอาหารอะไร หรือว่าจะรีวิวอาหารอะไรก็ไม่รู้นะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องมาติดตามกันด้วยในช่อง BUTTOMS UP นะครับผม หมดแก้วหมดจานดื่มอย่างมีความรับผิดชอบด้วยนะครับทุกคน